ห้องเรียนออนไลน์ บายครูน้อย รายวิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องจำแนกทัศนธาตุ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. สามารถระบุจัดกลุ่มภาพตามทัศนธาตุที่เน้นในงานทัศนศิลป์ได้ 2. สามารถสร้างงานทัศนศิลป์โดยใช้ทัศนธาตุได้ 3. เห็นความสำคัญของงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนลองสังเกตภาพผลงานทัศนศิลป์ต่อไปนี้ ทัศนธาตุในทางทัศนศิลป์หมายถึงส่วนประกอบของศิลปะที่มองเห็นได้ประกอบไปด้วย 1. เส้น เป็นสิ่งที่มีผลต่อการรับรู้ ให้เกิดความรู้สึกต่ออารมณ์และจิตใจของมนุษย์ ใช้ร่างภาพเพื่อถ่ายทอดสิ่งที่เห็นและสิ่งที่คิด จินตนาการให้ปรากฏเป็นรูปภาพ 2. สีเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่รอบๆตัวเรา สีทำให้เกิดความรู้สึกต่างๆมากมาย เช่น ทำให้รู้สึกสดใส ร่าเริง ตื่นเต้น หม่นหมอง หรือเศร้าซึ้งได้เป็นต้น 3. รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุ สิ่งของเครื่องใช้ คน สัตว์ และพืช มีลักษณะเป็นสองมิติ มีความกว้างและความยาว รูปทรงหมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏแก่สายตาในลักษณะสามมิติ คือมีทั้งส่วนกว้าง ส่วนยาว ส่วนหนา หรือลึก 4. พื้นผิวหมายถึงลักษณะของบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆ ที่เมื่อสัมผัสแล้วสามารถรับรู้ได้ว่ามีลักษณะอย่างไร พื้นผิวลักษณะต่างๆ จะให้ความรู้สึกต่องานศิลปะที่แตกต่างกัน พื้นผิวแบ่งเป็นสองประเภท คือ พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือ และพื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยตา เราสามารถนำทัศนธาตุต่างๆ มาสร้างเป็นผลงานทัศนศิลป์ได้ตามความคิดและจินตนาการ ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ที่ใช้เส้นเป็นองค์ประกอบหลัก ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ที่ใช้สีรูปร่างเป็นองค์ประกอบหลัก ตัวอย่างงานทัศนศิลป์ที่ใช้พื้นผิวเป็นองค์ประกอบหลัก ค่ะนักเรียนทัศนธาตุในทางทัศนศิลป์ หมายถึงส่วนประกอบของศิลปะที่มองเห็นได้ เราสามารถนำทัศนธาตุต่างๆนะคะ มาสร้างสรรค์เป็นงานทัศนศิลป์ได้ตามความคิดและจินตนาการของเรา ใบงานนะคะให้นักเรียนสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ โดยใช้ทัศนธาตุเป็นหลักในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งหัวข้อคือ เส้น สี พื้นผิว รูปร่างหรือรูปทรงนะคะ ตามตัวอย่างนะคะที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมทำงานส่งครูด้วยนะคะเด็กๆ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ